สวัสดีครับ ผมมนชัย จงไกรรัตนกุล วันนี้ก็ขออนุญาตมาแชร์ความคิดหลักวิชาการอะไรให้กับพี่ๆเพื่อนๆทราบเกี่ยวกับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่มีการเหิน ข้ามเกาะไปชน SUSUKI Swift มันนะครับ คือแน่นอนว่าประเด็นของคนขับเนี่ยจาก กรณีการที่จะจับคดีอาญาต้องดูที่ผลที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ผลที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าคลิปหรือว่าภาพต่างๆที่มันประจักษ์ออกมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าคนขับขี่ขับมาด้วยความเร็ว แล้วก็มีฝนตกแน่นอนว่าเมื่อคนขับขับกรณีนี้ก็ต้องมาปรับกับกฎหมายอาญาข้อหาประมาททำให้บุคคลถึงแก่ความตาย คนขับเองก็ต้องรับโทษตามที่กฎหมายกำหนดนะครับว่าแน่นอนว่าคงจะไม่มีใครต้องการที่อยากจะให้มันเกิดเรื่องร้ายๆแบบนี้ขึ้น เมื่อเกิดแล้วเราก็ต้อง แก้ไข เมื่อเราดูกฎหมายแล้วเนี่ยก็เห็นว่าประมวลกฎหมายอาญาเข้ามาบอกว่าเมื่อเกิดความประมาททำให้บุคคลถึงแก่ความตายคนนั้นก็ต้องรับโทษตามกฎหมายไป นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายพรบ จราจรทางบกมาตรา สี่สิบสาม วงเล็บแปดนะครับกำหนดว่าในกรณีที่ขับแล้วเกิดความเดือดร้อนก่อให้เกิดความน่าหวาดเสียวกรณีนี้มีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน เมื่อผู้ขับขี่เป็นผู้กระทำได้เสียชีวิตคดีอาญาย่อมระงับไปตามมาตรา สามสิบเก้า วงเล็บหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ตัวของ ผู้เสียหายตัวบิดามารดาก็ต้องไปฟ้องในส่วนแพ่งกับกองมรดก นะครับ มันก็มาดูในส่วนของคนที่นั่งข้างๆคนที่นั่งข้างๆแน่นอนว่ามีคลิปออกมาบอกว่าซิ่งเลยซิ่งเลย คลิปนั้นน่ะมันอาจจะเกิดขึ้นก่อนที่เหตุการณ์นั้นก็ตามแต่กรณีนี้ผมพูดในหลักวิชาการก่อนนะครับว่ามันไม่มี memory card ในรถที่จะให้เห็นข้อความเสียง กรณีนี้จะถือเป็นการยุยงใช้สนับสนุนไหมแน่นอนว่าเมื่อจะเอามาบวกกับมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ประมาทไม่ได้ครับ เพราะมาตรานี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของต้องมีเจตนาเท่านั้นถึงจะไปใช้กับผู้สนับสนุนผู้ยุยงผู้ใช้อะไรจ้างวานอะไรได้ทั้งนั้นตรงนี้ตัดไป มันก็มาเหลือว่าตัวของน้องที่นั่งมาเนี่ยประมาทเองไหม มันก็มาดูในมาตรา ห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นหลัก ที่วางเรื่องเกี่ยวกับการกระทำไว้นะครับก็มีนักวิชาการหลายท่านรวมถึงอาจารย์เกียรติขจรเองเนี่ย ก็ได้มีการสอนแล้วก็บรรยายในเรื่องของกรณีการกระทำไว้มีสองส่วนการกระทำเนี่ยแบ่งออกเป็นเรื่องของการกระทำที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายกับกรณีของการงดเว้นการกระทำไอ้สิ่งที่ผมจะมาพูดแชร์กันวันนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการงดเว้นการกระทำ มันก็มาดูว่าการงดเว้นการกระทำนั้นน่ะ อาจารย์กิจกจรได้มีการสอนบรรยายไว้ว่ามันมีอยู่สี่เรื่องนะครับสิ่งที่ผมจะมาพูดเนี่ยมันอยู่ในเรื่องที่สี่เขาเรียกว่าการงดเว้นหน้าที่อันเกิดจากความสัมพันธ์พิเศษเฉพาะเรื่อง ไปด้วยกัน พี่ๆลองนึกดูนะครับไปด้วยกันนั่งไปด้วยกัน กรณีนี้เนี่ยเขาผู้ที่ไปด้วยกันเนี่ยมีหน้าที่หรือเปล่าตรงนี้เป็นเรื่องของที่พนักงานสอบสวนเองเนี่ยก็ต้องไปขยายผลแต่ในหลักของผมที่ผมเห็นต่างนิดนึงตรงที่ว่าน่าจะมีหน้าที่ คำว่าน่าจะมีหน้าที่หมายถึงว่าเขาเป็นหน้าที่พิเศษเฉพาะเรื่องเพื่อป้องกันไม่ให้ผลเรื่องร้ายเนี่ยเกิดขึ้น การที่ขับรถด้วยความ เร็วขับรถในที่ที่น่ากลัว แน่นอนว่ามันคาดหมายได้ว่าในขณะนั้นความเร็วขนาดนี้จะต้องเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ในความเห็นผมเองเนี่ยถือว่าในหลักวิชาการจริงๆนะครับไม่ได้ไม่ได้จะไป ชี้นำอะไรแต่ให้ความรู้ว่าการกระทำเนี่ยมันมีอยู่สองส่วนไอ้ส่วนของการงดเว้นการกระทำถือเป็นการกระทำตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคท้ายเหมือนกัน ดังนั้นในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ตัวของน้องที่นั่งไปข้างๆเนี่ยน่าจะเป็นการกระทำตามมาตราห้าสิบเก้าวงเล็บสี่วรรคท้ายเหมือนกัน ไปบวกกับมาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดได้ไหมบอกว่าได้ครับเพราะว่ามาตราห้าสิบเก้าวรรคท้ายเนี่ย ใช้ได้ทั้งเจตนากับประมาท กรณีนี้เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่เมื่อเกิดความประมาทแล้วจะบอกว่าบุคคลนั้นไม่เกี่ยวตรงนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ ถามว่ามีฎีกาไหมมันมีครับเทียบเคียงฎีกาปีหนึ่งหนึ่งเอ้ยเลขฎีกาที่หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าทับสองห้าหนึ่งศูนย์เป็นฎีกาเก่า แต่ฎีกานี้ฎีกานี้ค่อนข้างที่จะศาลฎีกาท่านมองว่าการความประมาทแยกส่วนกันครับแน่นอนว่าความประมาทจะร่วมกันประมาทไม่ได้ครับ แต่กรณีนี้มันมีรายละเอียดอย่างนี้ครับว่า คนสอนครูสอนขับรถนั่งอยู่ข้างๆคนขับรถนั่งอยู่ข้างเป็นคนขับถือพวงมาลัยปรากฏขับไปเนี่ยในที่ถนนในเมืองนะครับแล้วก็ปรากฏไปเกิดอุบัติเหตุไปเฉี่ยวชนและไปชนคนตาย ศาลฎีกามองว่า กรณีนี้ คนขับที่เป็นครูเนี่ยไม่มีใบอนุญาตนะครับแล้วก็ได้มีการไปช่วยกระชากพวงมาลัยแล้วก็ตามก็ยังเกิดความเสียหาย คือคือผมคิดว่าบางบางส่วนเราเอามาเทียบเคียงนะครับเทียบเคียงเพื่อให้เห็นว่าส่วนไหนใช้ได้ในฎีกาเพื่อจะเป็นแนวบรรทัดฐาน ส่วนตัวผมผมมองว่าฎีกานี้เป็นฎีกาที่ค่อนข้างศาลฎีกาท่านมองว่าทั้งคนขับกับคนนั่งเนี่ยประมาทโดยแยกกันประมาทลงโทษครับ ผมก็อยากจะแชร์ ความคิด ไอเดียหลักวิชาการให้เห็นว่า ถามใจผมในแน่นอนว่า ก็ไม่อยากจะให้มันเกิดความเสียหายแบบนี้ขึ้นหรอกครับ ลูกหลานเราที่เสียชีวิต แต่ว่าเมื่อเกิดแล้วเราก็มานั่งคิด บรรดาครูบาอาจารย์ก็ต้องมานั่งคิดว่า เอ๊ะ กรณีนี้มันสามารถปรับเข้ากับบทกฎหมายไหนบ้าง ในความเห็นผม ผมคิดว่าแน่นอนว่าคนตายคนขับเนี่ยก็ต้องรับโทษตามที่ตัวเองกระทำ ส่วนคนนั่งข้างๆก็ต้องมาดูว่าเขางดเว้นการกระทำ เขามีหน้าที่ที่ต้องป้องกันไม่ให้เกิดผลร้ายหรือเปล่า แต่ก็กฎหมายไทยเป็นระบบกล่าวหานะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พนักงานสอบสวนรวมถึงท่านพนักงานอัยการจะพิจารณาข้อกล่าวหา แต่ผมเพียงเป็นผู้หนึ่งนะครับ ที่อยากจะแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆเห็นว่าต่อไปการขับขี่กรณีที่เกิดความหวาดเสียวหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย คนนั่งข้างๆเองเนี่ยอาจจะเข้าข่ายได้ ในกรณีที่มีส่วนในตามมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคท้ายบวกกับประมาทหากเกิดความเสียหายนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจจริงๆครับ ผม ผมหนึ่งก็ฟังเรื่องนี้แล้วก็ได้มีการเพจ ก็ได้มีการโพสต์ลงไปในเพจของผมเอง ผมก็รู้สึกว่าหดหู่นะครับ ผมฝากให้ลองพี่ๆนักกฎหมายลองคิดต่อ ลองดูเถอะครับว่าเราสามารถที่จะดำเนินการอะไรเรียกร้องอะไรได้แค่ไหนเพียงใดครับ ขอบคุณมากครับ